ค่ะ สวัสดีค่ะ ครูขิมนะคะ วันนี้จะมาแนะนำคร่าวๆเกี่ยวกับวิชา Literature ในระดับ I G C S E ค่ะ ว่าน้องๆเนี่ยที่จะต้องสอบวิชา Literature เนี่ยจะต้องทำอะไรบ้างนะคะ เพื่อที่คุณพ่อคุณแม่แล้วก็น้องๆจะได้เข้าใจมากขึ้นค่ะ ว่าจะต้องเตรียมตัวอย่างไร แล้วจะต้องมีทักษะทางด้านไหนบ้างในการที่จะเรียนวิชานี้ให้ประสบความสำเร็จได้เกรดสวยๆนะคะ ค่ะ โดยรวมแล้วนะคะ ปกติแล้วเวลานักเรียนจะต้องสอบแล้วก็เรียนวิชา Literature หรือว่าวรรณคดีอังกฤษนะคะ ในระดับ I G C S E นี้ปกติแล้วจะต้องเรียนอยู่ สาม อย่างใหญ่ๆ ก็คืออย่างแรกเลยคือกลอนนะคะ หรือว่า poem นั่นเองนะคะอย่างที่สองเนี่ยก็จะมี novel หรือว่า short story ซึ่งก็คือนิยายหรือเรื่องสั้น ซึ่งตรงนี้เนี่ยโรงเรียนของน้องจะเป็นผู้เลือกให้นะคะ ว่าให้น้องสอบแบบไหนเนาะนอกจากนั้นก็จะมีบทละครด้วยค่ะ หรือว่าก็คือ play นั่นเองนะคะ โอเคแต่ว่าในการเรียน poem novel short story หรือ play เนี่ยค่ะจะไม่ได้เป็นการเรียนแค่รู้ว่าอะไรเกิดที่ไหนเมื่อไหร่อย่างไรเท่านั้นนะคะแต่ว่าจะต้องเป็นการวิเคราะห์หรือว่า analyze เรื่องราวต่างๆค่ะ ซึ่งเดี๋ยวเราจะดูในหน้าถัดไปนะคะ ก่อนอื่นขอ ให้เห็น ตัวอย่างชัดๆก่อนว่าใน syllabus หรือว่าหลักสูตรของ Cambridge หรือว่า ซี ไอ อี ของเรานะคะเขาจะมีกำหนดในเรื่องของตัว poem แล้วก็พวก novel ที่เขาใช้อย่างไรบ้างนะคะ อันนี้จะเป็นหน้าหน้าปกของ syllabus ของวิชาวรรณคดีอังกฤษในหลักสูตรของ ซี ไอ อี ค่ะ ถ้าเกิดว่าเราเข้าไปดูใน syllabus เราจะเห็นว่าเขาจะมี พวก poetry นะคะกำหนดไว้แล้วว่าน้องๆเนี่ยจะต้องสอบ poem ไหนบ้างนะคะ ลองดูตรงนี้เป็นตัวอย่างนะคะ ตรงนี้จะเห็นว่า poem เซตหนึ่งตรงนี้ค่ะ น้องๆจะต้องเอ่อเรียนทั้งหมดเลย ซึ่งใน poem ที่เขากำหนดไว้นะคะจะมีทั้งหมด สาม เซตด้วยกัน อันนี้จะเป็นเซตที่หนึ่ง ตรงนี้จะเป็นเซตที่หนึ่ง นี้ แล้วก็ในหน้าถัดไปเขาจะมีเซตที่สองให้นะคะ แล้วก็ข้างล่างก็จะมีอีกเซตหนึ่ง ซึ่งทั้ง สาม เซตนี้จะประกอบไปด้วยจำนวนกลอนหรือว่า poem เนี่ยประมาณทั้งหมด สิบห้า กลอนด้วยกัน ซึ่ง นักเรียนจะต้องเข้าใจทั้งหมดก่อนสอบ แล้วก็จะต้องจำบางส่วนได้ด้วยค่ะ นอกจากนั้นแล้วนะคะจะมี รายชื่อหนังสือนิยายหรือว่า novel นะคะ แล้วก็ short story ที่กำหนดให้นักเรียนต้องใช้เตรียมสอบด้วยนะคะ ซึ่งจะมีตามนี้เนาะ ตรงปกหนังสือทางด้านขวานี้จะเป็นยกตัวอย่างให้เห็นค่ะ ซึ่งเอาเป็นปกของหนังสือที่ Cambridge กำหนดให้ช่วงปีนี้ที่นักเรียนจะต้องสอบนะคะ ซึ่งโรงเรียนแต่ละโรงเรียนก็จะเลือกหนังสือให้น้องๆสอบแตกต่างกันออกไปค่ะ บางโรงเรียนก็อาจจะเลือกเรื่อง A Separate Peace เรื่องนี้นะคะ บางโรงเรียนก็จะเลือกเรื่อง Cry My Beloved Country แล้วก็บางโรงเรียนก็จะเลือกเรื่อง nineteen eighty-four ค่ะ ซึ่งเเวลาน้องๆอ่านเนี่ยน้องๆก็จะต้องอ่าน in detail แล้วก็ต้องมีการวิเคราะห์ทั้งเนื้อเรื่องทั้งภาษาที่ใช้แล้วก็เทคนิคต่างๆ ที่ทำให้เกิด themes หรือว่าแก่นของเรื่องในเรื่องต่างๆ ซึ่งเดี๋ยวเราจะพูดเรื่องนี้กันในภายหลังนะคะ นอกจากนั้นแล้วก็จะมีเป็น list ของรายชื่อ ของบทบทละครซึ่งก็คือ play นะคะ อย่างในกรณีนี้จะมีอยู่ประมาณ ห้า choice เนาะก็คือ ห้า เรื่องให้โรงเรียนเลือกให้น้องๆ เลือกทำออกมาได้ค่ะโดยปกติแล้วเนี่ยจะต้องมี choice ที่เป็นบทประพันธ์ของเชคสเปียร์วิลเลียมเชคสเปียร์นะคะอยู่ในนั้นด้วย ซึ่งช่วงปีนี้จะมี สอง เรื่องก็คือเรื่อง Macbeth กับเรื่อง Romeo and Juliet ที่โรงเรียนสามารถเลือกให้น้องๆสอบได้ค่ะ ค่ะเราก็จะเห็นแล้วนะคะว่าในการเรียนวรรณคดีอังกฤษหรือว่า English Literature ในระดับ I G C S E เนี่ยก็ไม่ง่ายเนาะเพราะว่าน้องๆจะต้องอ่านเยอะมากนะคะ ทั้ง poem หลาย poem เลย แล้วก็มีอาจจะมีเรื่องสั้นถึง สิบ เรื่อง หรือว่าอาจจะเป็นนิยายหนึ่งเรื่องเลย ซึ่งบางเรื่องก็เล่มค่อนข้างหนานะคะ แล้วก็จะมีเป็นบทละครด้วยใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นน้องๆอาจจะต้องอ่านค่อนข้างเยอะ แล้วในขณะเดียวกันก็ไม่ได้อ่านธรรมดา น้องๆจะต้องลง detail ในทุกคำพูดที่ตัวละครพูด แล้วก็ในเรื่องเกี่ยวกับภาษาที่ผู้เขียนเลือกใช้ นอกจากนั้นน้องๆก็ต้องวิเคราะห์ด้วยว่าพวกเทคนิคเหล่านั้นเนี่ยทำให้ผู้เขียนสามารถสื่อใจความสำคัญแก่นเรื่องหรือว่าจะเป็น message หรือการสอนเนาะการเตือนอะไรต่างๆผ่าน ซึ่งผ่านตัวละครผ่านเรื่องที่ดำเนินไปในบทประพันธ์นั้นๆด้วยนะคะ นอกจากนั้นแล้วหลังจากอ่านเข้าใจ analyze ได้ปุ๊บน้องๆก็จะต้องมีการฝึก outline ในการที่จะเตรียมใช้ตอบในในการสอบระดับ I G C S E อีกด้วยค่ะ เพราะนั้นแล้วเนี่ยในการเรียนวรรณคดีอังกฤษน้องๆอาจจะต้องทุ่มเทในการที่จะใส่ใจในการที่จะเตรียมสอบค่อนข้างเยอะเหมือนกันค่ะ ซึ่งในคลิปถัดไปนะคะคุณครูจะยกตัวอย่างว่าเวลาเอาไปเขียนตอบเนี่ย น้องๆจะสามารถทำได้อย่างไรบ้างค่ะ